นะคะ คนเก่งเมื่อกี้เห็นนะ มีสเต็ปในใจนะทำได้อยู่แล้ว
โอ้ ย
กำลังใจมาเต็ม
ว้าย เป็นพี่นะ ลงไปเต้นท่าลิซ่าแล้วเอาจริง
ว้าย
นะคะ
เออ
โอเค
อ่ะ
พร้อม มินิไปยืนตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยลูกพี่มาลีจะได้เห็น
นะคะน้องมาลีขยับด้านนี้ก็ได้ค่ะ โอเค
อ่า
อ่ะพอด อ่ะพร้อมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยับยับเฮ้ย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 ไป ไปลูกไป อย่าหยุด ไป ไป ไปโรงพยาบาลเถอะไปโรงพยาบาลเถอะ
ฮะ
นะคะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเรา
ทำไมอ่ะเองจะมาเขิน เองดูเองหันไปมอง
หันไปมอง
นี่พี่มาลีไม่ใช่แม่เองนะ
เออมองก่อน
ดู ดู นางเอกนางเอก
เออ
เอากำลังใจจากพี่มาลีไหม
มึง เอาไหม
เอาตังค์จากพี่มาลีไหม เฮ้ย เป็นคนที่มีศักดิ์ศรีค้ำคอ
เออ
แต่พอดก็จะสู้ใช่ไหม เฮ้ย
เฮ้ยยังไง
พอด พอดเอาของรางวัลไหม เอา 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 ไป ไป พอด พอด และเองก็อยู่จนรอบสุดท้ายอ่ะ พอด ลองสู้ลูก พอดสู้ไหม พอด พอด
พี่ พี่โจ้
โอ้โห
เป็นไง
พอด
โอ้โหสุดยอดโอ้โห
ดีมาก
โอ้โห
ดีมากพอด ไป เฮ้เฮ้ ดีมากพอด ดี ไป โอ้โห ไม่น่าเชื่อ
อะไรก็ได้ครับ
เฮ้ย
ไอ้
พี่มาเลยให้ได้ทุกอย่างเลยยกเว้นตังค์
เออ
โอเค
เออ
เออให้กำลังใจเขาหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
สู้ๆนะคะทำได้อยู่แล้ว
เออ โอ
พร้อม้เต้น
ยเขา
พร้อมเต้นสุดๆ
อ่ะจัดไป
มองตาก็รู้เลยปะ
โอ้โห นะคะ อย่าทำให้พี่มาลีผิดหวังค่ะ พร้อมแล้ว มิวสิก มา ไป
นี่ไงไม่ผิดหวัง
ดีมาก ไปลูก เฮ้เฮ้
ไปต่อเลยแบงค์เออ เออโอ้ยดีดี ไปเรื่อยๆเออ